ถ้าผมได้กลับมาเยือนแอนฟิลด์ในฐานะทีมเยือนในฐานะทีมคู่ปรับ ผมจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำประตูให้ได้ รวมถึงเฟอร์กิล ฟานไดค์โปรดระวังไว้ให้ดีเพราะว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะเลี้ยงผ่านเขาไปและก็ยิงประตูชัยให้กับทีมสังกัดใหม่ของผมก็เป็นได้ ไปเก่งซะแล้วนะครับสำหรับออเดเชเบอร์แลนด์ครับเป็นออเดเชเบอร์แลนด์นะครับที่ออกมาพูดประโยคนี้นะครับว่ามีนักข่าวนะครับให้สัมภาษณ์เขานะครับไปสัมภาษณ์ก็ว่ายังไงครับตกลงว่าเอายังไงกับอนาคตนี้เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะ4คนที่จะออกไปพร้อมๆกันนะครับที่ประกอบด้วยออเล็กเชมเบอร์แลนด์นาบีเกอิต้าแล้วก็โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับแล้วก็เจมินเนอร์นะครับโดยอเล็กเชมเบอร์แลนด์เนี่ยถึงตอนนี้นะฮะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนนะครับด้วยอาการบาดเจ็บของเขาที่ยังไม่ค่อยจะสู้ดีนะยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่นะครับยังเข้าเข้าออกขาข้างนึงแย่ออกไปจากห้องหมอทีนึงแล้วก็แย่ไปได้ประมาณ2วิก็แย่กลับอะไรอย่างนี้นะ <laughs> คือ โดนลมก็เจ็บอย่างนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ทีนี้เขาเลยให้สัมภาษณ์ครับว่าจะเอายังไงกับอนาคตเขานะครับเขาก็บอกว่าเขายังไม่รู้นะครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเขาไปโฟกัสที่จะเลี้ยงลูกมากกว่าเพราะลูกกำลังซนนะฮะประมาณผมว่าเหมือนตอบแก้เขินเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนติดต่อมาแบบประมาณนั้นมากกว่านะเพราะยังไม่มีทีมไหนติดต่อมานะครับ ช่างเชื่อมเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคงจะวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกฮะเพราะว่าลูกกำลังซนเลยนะฮะส่วนทีมใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเดี๋ยวคงจะมีมาทาบทามเองแหละเพราะระดับนี้เคยฝีเท้าดีมาก่อนเดี๋ยวก็คงมีเองแหละครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับมาเยือนแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งในฐานะทีมเยือนซึ่งเขาก็เคย เข้ามาเที่ยวเล่นห้องทีมเยือนมาแล้วครั้งหนึ่งครับสมัยที่เป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับเขาก็เคยเป็นมาแล้วครับไม่ใช่ไม่เคยเป็นนะครับในฐานะทีมเยือนเขาบอกเขาก็จะกลับอีกครั้งหนึ่งแต่เขาจะพยายามยิงประตูให้ได้ด้วยแล้วเขาก็สัญญาเลยว่าผมจะไม่แสดงความดีใจเด็ดขาดเลยนะครับก็ อาจจะแสดงท่าทีขอโทษนะครับแล้วก็บอก ฟาน ไดค์นะครับว่าผมจะต้องเลี้ยงผ่าน ฟาน ไดค์ไปให้ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่เขาเลี้ยงผ่าน ฟาน ไดค์ไปให้ได้นะครับแล้วก็จะยิงประตูสุดสวยให้กับทีมเยือนด้วย อันนี้มันแค้นหรือว่ามันเอิดหรือมันอะไร ไม่รู้จิตใจกันนะว่ายังไงหรือว่าเขาแค่อาจจะคุยเล่นๆหรือว่า หยอกๆเล่นๆกับสื่อมวลชนก็ได้นะครับก็เอาใจช่วยฮะให้ทำให้ได้นะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนติดต่อมาเลยนะครับบวกกับ ยังสลัดอาการเดี้ยงของตัวเองไม่ออกเลยนะครับเอาใจช่วยนะครับพี่ช่างเชื่อมนะครับหวังว่าพี่จะ เรียกความฟิตออกมาให้ได้โดยเร็ววันนะครับเพื่อที่จะ พร้อมสำหรับที่ทีมใหม่จะเอาพี่ไปนะครับแล้วหวังว่าพี่จะกลับมาเยือนแอนฟิลด์ในฐานะทีมเยือนได้ในสักวันหนึ่งนะครับโดยที่พี่ไม่แขวนสตั๊ดไปก่อนนะฮะเพราะว่ายังอายุอานามยังไม่เยอะเลยนะครับแต่ก็เจ็บเก่งกว่าลุงข้างบ้านผมอีกนะฮะก็ ขอให้พี่โชคดีฮะก็ไปเป็นฟรีเอเย่นต์ก่อนนะครับไปพักเลี้ยงลูกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรื่องหาที่ใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับพี่โชคดีนะครับพี่ออกเล็กเชอร์เบแลนด์ครับผม